ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีไหมในวันที่ไม่มีฉัน เธอจะคิดถึงกัน เหมือนที่ฉันนั้นคิดหรือเปล่า
เราชื่อเนเน่นะ
เราชื่อมาวิน
พ่อเราชื่อธันนะ
พ่อเราชื่อคิน
ยินดีที่รู้จักอีกครั้งนะครับ คิน บังเอิญจังเลยนะครับห้องอยู่ตรงข้ามกันพอดีเลย นี่ของผมครับ account เดิมไม่เคยเปลี่ยน
นี่จะตามไปทุกที่เลยเหรอเกินไปเปล่า
ใครบอกว่าผมตามพี่นี่ถิ่นผม พี่กลับเองลำบากกับผมไปส่งอีกนะกลับด้วยกันเถอะ
ผมมีงานถ่ายซ่อม
ไม่อยากถ่าย
ค่าจ้างคูณสองครับ
ขอโทษนะครับ
คูณสาม
ขอโทษนะครับ
คูณห้า
จ่ายสดไม่รับเช็ค
คุณนี่มันร้าย
ใครร้ายกว่ากันแน่
รู้ไหมเดี๋ยวพี่จะโดนอะไร ไม่ดีมั้งคนจะเห็น
ใส่ให้มันดีๆหน่อย ห่วงเหมือนกัน
พี่คินผมขอกลับไปเป็นคนที่จีบพี่ใหม่อีกครั้งนะครับ
มันอยู่ที่ใจสองใจแค่ให้โอกาสไม่ต้องไปรอให้ฟ้าฝนเป็นใจก็เกือบจะหลับแต่กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิมได้หรือเปล่า ต่างคนต่างรักกันจะตายจะแอบคิดถึงกันทำไมอยากไป ไม่เอา อยู่คนเดียวต่อไปไม่ไหว ใช่ไหมเธอ แค่มองตาเธอก็รู้ ว่ามันเหงา แค่พูดว่ารักพูดเบาๆจากนั้นให้เรากลับมารักกัน
ก็รีบรับรักไปเลยสิจะรออะไรล่ะ
แต่มันได้เหรอครับพี่คินมีครอบครัวแล้วนะครับนี่พี่ธันคิดจะเล่นชู้ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขาเลยเหรอครับ
พอไม่ต้องไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขา
แค่พูดว่ารักพูดเบาๆจากนั้นให้เรากลับมารักกัน จะหลับแต่กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิมได้หรือเปล่า